เป็นเรื่องราวของแท็กซี่ที่ถูกรถบรรทุกในชนท้ายแล้วก็ส่งผลทำให้โชเฟอร์แท็กซี่รวมไปถึงผู้โดยสารเสียชีวิตโดยจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะครับก็มีการโพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิดโดยญาติเนี่ยโพสต์เอาไว้แล้วก็ตั้งคำถามคาใจว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยเป็นความผิดของใครเพราะว่าตำรวจบอกว่าเป็นประมาทร่วมแต่มีมุมหนึ่งครับเป็นความคิดความเห็นจากทนายความที่ดูเหตุการณ์นี้แล้วดูคลิปนี้แล้วมองว่ารถบรรทุกเป็นฝ่ายที่ประมาทฝ่ายเดียวกัน คลิปนี้ครับผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้นำมาโพสต์เอาไว้โดยตั้งข้อสังเกตว่าเหตุการณ์แบบนี้ทำไมตำรวจจึงแจ้งว่าเป็นประมาทร่วม ในคลิปจะเห็นว่ารถแท็กซี่ขับมาทางตรงข้ามสะพานมาตามปกติเมื่อลงสะพานจึงหยุดรถเพื่อรอเลี้ยวขวาระหว่างนั้นมีรถบรรทุกขับมาด้วยความเร็วครับแล้วก็ชนท้ายเข้าอย่างจังทำให้ทั้งคนขับและผู้โดยสารที่อยู่ในรถแท็กซี่เสียชีวิต ทีมโมโนเจาะข่าวเด็ดของเราพูดคุยกับทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายทวงคืนความยุติธรรมในสังคมมองว่าเหตุการณ์นี้ไม่ควรเป็นการประมาทร่วมเพราะว่าคนขับแท็กซี่ไม่ได้หยุดรถบริเวณที่ห้ามหยุดรวมทั้งตามกฎหมายแล้วเมื่อรถคันหน้าไม่ได้หยุดกระทันหันรถที่วิ่งตามมาด้านหลังต้องหยุดให้ทัน
ผมไม่เห็นด้วยนะครับที่ร้อยเวรลงว่าประมาทร่วม ผมว่าเรื่องนี้มันน่าจะเป็นการประมาทฝ่ายเดียวมากกว่านะครับ รถมาชนด้านหลัง แล้วจุดที่เขาจะเลี้ยวก็ไม่ได้เป็นจุดห้ามตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นน้องที่คุณพ่อเสียชีวิตพี่รณรงค์อยากจะแนะนำว่าให้น้องทำหนังสือไปยื่นถึงท่านอัยการในพื้นที่หรือทางผู้กำกับหรือติดต่อผ่านทางโมโนมาก็ได้ เดี๋ยวพี่จะแนะนำว่าต้องไปคุยกับตำรวจยังไง หรือถ้ามันอยู่ไม่ไกลเดี๋ยวที่จะให้เจ้าหน้าที่เขาไปคุย
ทนายรณรงค์ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือนะครับนอกจากนี้ทนายยังระบุถึงความแตกต่างระหว่างประมาทร่วมกับประมาทฝ่ายเดียวบอกว่าหากเป็นประมาทร่วมเนี่ยผู้เสียชีวิตอาจจะตายฟรีครับเนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะเรียกร้องค่าเสียหายใดๆได้แต่หากเป็นประมาทฝ่ายเดียวฝั่งที่เป็นฝ่ายผิดต้องชดใช้ทั้งหมดและหากรถบรรทุกคันดังกล่าวเป็นของบริษัทบริษัทก็ต้องเป็นผู้จ่ายค่าเสียหายแทนครับ